นี่นายแบบนี้ฉันไม่ยอมนะ
นี่ แต่เธอจะมาตายแบบนี้ไม่ได้ เธอลองคิดดูสิ ที่เธออยู่ที่นี่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะเธอหวงสมุดเล่มนี้
ยังไงฉันก็ไม่ยอม
แล้วเธอจะไปทำอะไรได้ฮะ จะแย่งสมุดนี้ไปเหรอ อ่ะแย่งดิแย่งเลย นี่ไง เธอก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเธอเป็นผีไม่มีตัวตน
แต่ฉันก็สิงนายให้ไปแก้ผ้าข้างถนนได้อยากลองดูปะล่ะ
ยอมก็ได้ แต่ลองคิดดูดีๆนะ ว่าเธอเนี่ย ฆ่าตัวตายเพราะเรื่องนี้ แล้วเธอจะไม่ทำอะไรให้ตัวเองหน่อยเหรอ
ฉันไม่ได้ฆ่าตัวตายอ่ะ
นี่ค่ะทุกคน คนนี้เลยค่ะ ที่แย่งแฟนเพื่อนอะ ดูดิดูดิ เออทำไมทำนิสัยอย่างงี้วะ เป็นรุ่นพี่นะเว้ยแทนที่จะแบบเป็นตัวอย่างให้รุ่นน้อง อ้าว อายเหรอ ไปไหนอะ
ฉันนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลยเนาะ อกหัก แล้วยังซุ่มซ่ามทำตัวเองตายอีกอะ ฉันสมควรแล้วแหละที่จะอยู่ที่เนี่ย
นี่ งั้นเธอยิ่งต้องบอกความจริงให้เขารู้ ตอนนี้เนี่ยเขาคิดว่าเธอฆ่าตัวตายเพราะเขา เธอจะไม่เป็นห่วงความรู้สึกเขาเลยเหรอ เพลงเขาฝากมาให้นะครับ แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่า ถึงเขาจะไม่ได้เป็นแฟนกับพี่แต่เขาก็ดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ครับ พี่เก็บไว้เถอะครับ เพลงเขาอยากให้พี่เก็บไว้มากกว่า
ขอบใจมากนะ
ครับ นี่ ไปไหนมาเนี่ย เธอเลยไม่ได้ยินเลยเห็นไหมว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่เขาเสียใจมากแค่ไหนที่เสียเพื่อนอย่างเธอไป แล้วก็ดีใจมากด้วย ที่ได้รับรู้ความรู้สึกจากเธอที่มีต่อเขาอะ
ฉันไม่กล้าออกมาหรอก ฉันกลัวต้นเขาจะช็อกตายอ่ะ แต่จริงๆแล้ว สมุดนั่นก็เหมือนคำสารภาพรักจากเราแหละ ให้ไปแล้วยังไงก็ไม่มีวันเอากลับคืนมาได้อะ แต่ยังไง มันก็จะอยู่กับเขาไปตลอด
แล้ว เอาไงต่อ
ขอบคุณมากนะฟุต เรารู้สึกดีมากๆเลย แต่นายก็เหมือนกัน อย่าให้เวลาพรากโอกาสของเราไปเด็ดขาด ความรู้สึกดีๆของเราอะ ต่อให้เขาจะรับมันไว้แล้วหรือเปล่าอะ มันก็จะอยู่กับเขาไปตลอด สัญญานะ
ฉันจะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
ต้องไปทำตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยเหรอ ไม่เอา
นายบังคับฉันได้ ฉันก็ต้องบังคับนายได้เหมือนกัน
ไม่เอาไม่ได้
เดี๋ยวฉันสิงนาย ไปบอกเลยดีไหมเอางั้นไหม
โกงอ่ะไม่เอา
พุทธ เป็นไงบ้าง กีตาร์พี่ต้นเจิงไปช็อกไหม
ก็ จบลงด้วยดีครับ
เอองั้นฉันว่าเราก็รีบกลับกันเถอะเดี๋ยวพี่เพลงกลับมาแล้วจะยุ่ง
ใช่
เฮ้ย พี่เห็นอะไรอะ
เพลง
ค่ายไหนพี่
มันไม่ใช่เวลาไอ้แดน
ฉันบอกให้นายทำตามสัญญาเดี๋ยวนี้ไง
คือ สีน้ำ
ว่าไง
ฉันชอบเธออะ
ว่าไงนะ
ฉันชอบเธออะ ชอบมานานแล้วด้วย เป็นแฟนกับฉันนะ
ฟุต นี่นายพูดอะไรออกมา
นี่ ฉันไม่อยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ แล้วเมื่อกี้ฉันทำอะไรอ่ะ
แกเพิ่งบอกรักสีน้ำไปอะ
เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่มีทางบอกรักยายตาปะทองนี่โดยเด็ดขาด นี่เพลง เธอเป็นคนแกล้งฉันใช่ไหม
ผีสิงหรอกเหรอ นึกว่าพูดจริงซะอีก นั่นดิ
ก็ แหม เธอเป็นเพื่อนคนสำคัญของฉันนะ ฉันจะทำแบบนั้นได้ไง
นั่นสิ งั้นไปกินขนมกัน ฉลองความเป็นเพื่อน ไป
ไป
ไอ้มังกร แต่เมื่อตะกี้ พี่เห็นในเพลง คือ มันไม่ได้เข้าสิงไอ้ฟุตนะเว้ย แกเห็นปะ
ผมก็เห็น
ฉันชอบเธอ ชอบมานานแล้วด้วย เป็นแฟนกับฉันนะ
เจ๋งเลยไอ้ฟุตใจถึงเว้ย น้องพี่มันต้องแบบนี้
อาจารย์ครับผมเจอขโมยครับอาจารย์
เมื่อก่อนโรงเรียนเรามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้นะ
นักเรียนที่นี่ทุกคนเขานึกจะทำอะไรก็ทำอ่ะ
คือเขาเพิ่งทำความผิดครั้งแรกเราก็ต้องให้โอกาสเขาแก้ตัว
ผมกับอาจารย์เผ่ากฎกำลังคิดหาวิธีแก้ปัญหาอยู่นะ
วิธีอะไรเหรอคะ
วิธีที่ใช้ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และความมีน้ำใจในการแก้ปัญหาไง
มันเอามาใช้ในสังคมปัจจุบันไม่ได้หรอกนะครับ
ค่าเทอมก็แพง แต่การกระทำนี่ไม่ไหวเลย เสื่อมว่ะ
ยังไงฉันก็ว่าต้องเป็นคนที่โรงเรียนนี่แหละ ดูดิข้อมูลแน่นซะขนาดเนี้ย
ผมทำเอง
นายจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยทำโรงเรียนเสียหายหมด
ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ ก็บอกมานะครับ
โรงเรียนเราดังใหญ่แล้วอะ
เรื่องดีหรือว่าไม่ดี
ดีกับผี
เนี่ยนะ
จ้ะนางฟ้า